พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาวค่ะ พระราชากับพระมเหสีทั้งสี่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงลุ่มหลงในอำนาจและความมั่งคั่งมาก ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชบัลลังก์ พระราชาพระองค์นี้ไม่เคยว่างเว้นจากการทำศึกสงครามเลย เพราะพระองค์มีพระประสงค์ที่จะกำราบดินแดนน้อยใหญ่ทั้งหมดมาไว้ในพระราชอำนาจ เพื่อให้พระนามของพระองค์กระเดื่องเลื่องลือไปทุกสารทิศ นอกจากทรงฝักใฝ่ในความยิ่งใหญ่และบูชาอำนาจยิ่งแล้ว พระองค์ยังไม่เคยพอด้านความรัก ทรงคิดว่าเมื่อพระองค์เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ก็ย่อมมีความชอบธรรมที่จะมีพระมเหสีกี่คนก็ได้ เท่าที่ทรงพอพระทัย ดังนั้น พระราชาจึงทรงมีพระมเหสีคู่ราชบัลลังก์ถึงสี่พระองค์ ในบรรดาพระมเหสีทั้งสี่ พระมเหสีองค์ที่สี่เป็นผู้มีพระชันษาน้อยที่สุด และพระสิริโฉมงดงามมากที่สุด แต่ขณะเดียวกัน ก็เอาแต่ใจเป็นที่หนึ่ง อย่างไรก็ตาม พระมเหสีองค์ที่สี่ก็เป็นที่โปรดปรานของพระราชามากที่สุดเช่นกัน พระองค์ทรงหลงไหลพระมเหสีองค์นี้มาก และรับสั่งว่าจะให้พระโอรสที่เกิดจากพระมเหสีองค์ที่สี่สืบราชบัลลังก์ต่อไป พระมเหสีองค์ที่สามก็คือพระมเหสีที่พระราชาโปรดรองลงมา แม้พระนางจะไม่ทรงพระสิริโฉมงดงามเท่าพระมเหสีองค์ที่สี่ แต่ความงามก็เป็นที่เลื่องลือ อีกทั้งยังทรงพเน้าพนอออดอ้อน ทำให้พระราชาทรงกระชุ่มกระชวยอยู่เสมอ ดังนั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้พระโอรส ซึ่งประสูติจากพระนาง ถือลำดับสืบราชบัลลังก์รองลงมาจากพระโอรสของพระมเหสีองค์ที่สี่ พระมเหสีองค์ที่สอง ก็คือพระมเหสีที่พระราชาทรงโปรดปรานมากเช่นกัน เพราะพระนางเป็นพระมเหสีที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมมากที่สุด ในบรรดามเหสีทั้งสี่ เมื่อพระราชาทรงมีปัญหาหนักพระทัยใดๆ พระองค์ก็จะเสด็จไปหาพระนาง เพื่อตรัสถามความคิดเห็น ซึ่งคำตอบของพระนางก็ทำให้พระราชาทรงพอพระทัยทุกครั้ง ดังนั้น พระองค์จึงทรงสัญญากับพระนางว่า จะให้พระโอรสของพระนางถือลำดับสืบราชบัลลังก์รองลงมาจากพระโอรสจากพระมเหสีองค์ที่สี่และก็องค์ที่สาม ส่วนพระมเหสีองค์ที่หนึ่งนั้น เป็นพระมเหสีองค์แรก ที่พระราชาทรงอภิเษกสมรสด้วย เป็นคู่ครองที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน ก่อนที่พระองค์จะมีคนอื่นๆ พระนางมีพระชันษาใกล้เคียงกับพระราชา พระสิริโฉมไม่งดงามนัก พระวรกายอ่อนแอ ไม่เฉลียวฉลาด และทรงรักความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด อีกทั้งยังทรงปรนนิบัติรับใช้พระสวามีอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่อง แต่ถึงกระนั้น พระราชาก็ไม่ได้ทรงซาบซึ้งอะไรมากนัก เมื่อทรงมีพระมเหสีองค์อื่นๆ พระองค์ก็ไม่ทรงรักใคร่ใยดีพระนางอีกเลย เวลาผ่านไป พระราชาเกิดประชวรด้วยโรคร้ายแรงหมดทางรักษา ทรงวิตกว่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน จึงมีรับสั่งให้พระมเหสีองค์ที่สี่ซึ่งพระองค์รักมากที่สุดมาเข้าเฝ้า ในบรรดามเหสีทั้งสี่ เจ้าคือคนที่ข้ารักมากที่สุด ข้ารู้ดีว่าตัวเองคงจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นาน เมื่อถึงวันนั้น วันที่ข้าต้องตาย เจ้าจะตายตามข้าไปด้วยได้หรือไม่ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป พระมเหสีองค์ที่สี่ฟังแล้วโกรธจัด พระนางกระทืบเท้าอย่างแรง ก่อนจะตะโกนใส่พระราชาที่ประชวรหนักว่า พระองค์พูดอย่างนี้กับหม่อมฉันได้อย่างไร หม่อมฉันยังสาวยังสวยยังมีอนาคต หม่อมฉันยังต้องใช้ชีวิตของหม่อมฉันให้มีความสุขในโลกนี้ต่อไปอีกตั้งนาน แล้วเรื่องอะไร หม่อมฉันจะยอมตายไปกับพระองค์เล่า กล่าวจบ พระมเหสีองค์ที่สี่ก็สะบัดหน้าเดินออกไปจากห้องบรรทมของพระราชาทันที พระราชาได้ฟังดังนั้น ก็ทรงเสียพระทัยมากถึงกับน้ำตาไหลริน พระองค์ทรงนึกไม่ถึงว่า พระมเหสีที่พระองค์รักมากที่สุด และมอบสิ่งต่างๆให้มากที่สุด จะกล่าวอย่างใจร้ายใจดำกับพระองค์ได้ถึงเพียงนี้ ดังนั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้พระมเหสีองค์ที่สาม ซึ่งทรงรักรองลงมาเข้าเฝ้า และทรงตรัสถามอย่างเดียวกันกับที่ได้ถามพระมเหสีองค์ที่สี่ โอ๊ย ไม่ได้หรอกเพคะ พระมเหสีองค์ที่สามร้องลั่น หม่อมฉันจะตายได้อย่างไร ในเมื่อหม่อมฉันมีรูปโฉมที่งดงามถึงเพียงนี้ แม้พระองค์จะทรงลาโลกนี้ไปแล้ว แต่หม่อมฉันต้องอยู่ต่อ หม่อมฉันต้องการมีสามีใหม่ที่มาเค้าเคลียร่วมเรียงเคียงหมอนกับหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ไปกับพระองค์หรอก ว่าแล้วพระมเหสีองค์ที่สามก็เชิดหน้า แล้วเดินออกไปจากห้องบรรทมของพระราชาทันที พระราชาทรงเจ็บปวดพระทัยอีกครั้ง แต่ก็ยังทรงหวังว่าพระมเหสีองค์ที่สองจะไม่ทำให้พระองค์ต้องผิดหวังเหมือนพระมเหสีองค์ที่สี่และสาม พระองค์เชื่อว่าความฉลาดของพระมเหสีองค์ที่สองคงทำให้นางเปลี่ยนไปด้วยน้ำใสใจจริง และภักดีกับพระองค์มากกว่าพระมเหสีองค์อื่นๆ แต่สิ่งที่พระมเหสีองค์ที่สองกล่าวออกมาก็คือ พระองค์คงประชวรจนสติฟั่นเฟือนไปแล้วแน่ๆ พระนางหัวเราะขบขันเมื่อได้ฟังรับสั่งจากพระราชา จะมีใครสามารถเอาอะไรติดตัวไปตอนตายได้กันเล่า ถึงพระองค์จะเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ก็หาได้มีพระราชอำนาจเกริกไกลไปถึงดินแดนแห่งความตายไม่ ดังนั้นหม่อมฉันจะไม่มีทางตายตามพระองค์ไปอย่างแน่นอน อย่างดีก็แค่ตามไปส่งที่หลุมฝังศพเท่านั้น แล้วเราก็ต้องแยกจากกัน ตามไปอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก แล้วพระมเหสีองค์ที่สองก็หัวเราะร่วน พร้อมกับเดินออกไปจากห้องบรรทมของพระราชา เมื่อได้ฟังความนึกคิดของพระมเหสีทั้งสามแล้ว พระราชาก็ทรงเสียพระทัยและผิดหวังมาก ไม่มีใครเลยในพระมเหสีทั้งสามที่รักพระองค์อย่างแท้จริง ไม่มีใครยอมตายเพื่อพระองค์ ไม่มีใครแม้แต่จะกล่าวคำให้กำลังใจแก่พระองค์ในนาทีสุดท้ายของชีวิต ขณะที่ทรงโศกาดูลอย่างหมดอาลัยในชีวิตอยู่นั้น พระมเหสีองค์ที่หนึ่งก็เสด็จเข้ามาเยี่ยมพระราชาพอดี และทันทีที่ทรงเห็นพระสวามีกำลังร่ำไห้อย่างน่าสงสารอยู่นั้น พระนางก็รีบเข้าไปประทับใกล้ๆพระวรกายของพระราชา แล้วกุมมือของพระองค์อย่างอ่อนโยน พร้อมกับทูลถามด้วยความเป็นห่วงว่า พระองค์ทรงเป็นอะไรไปเพคะ ใยพระองค์ต้องทรงกันแสงถึงเพียงนี้ด้วย พระราชามองพระพักตร์พระมเหสีองค์แรกของพระองค์ แล้วตรัสด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้ากำลังจะตาย ข้ากลัวโลกหลังความตาย ข้ากลัวความโดดเดี่ยว ที่นั่นไม่มีใครยอมไปกับข้าเลยสักคน ไม่จริงเลยเพคะพระองค์ พระองค์อย่าได้ทรงวิตก และไม่ต้องกลัวในสิ่งใดด้วย เพราะหม่อมฉันจะตามไปปรนนิบัติพระองค์ในทุกหนทุกแห่ง เมื่อพระองค์อยู่ที่ใด หม่อมฉันก็จะอยู่ดูแลรับใช้พระองค์ที่นั่น แม้ในภพอื่น หม่อมฉันก็จะขอตามไปรับใช้พระองค์ด้วย ทำไมเล่า พระราชาตรัสถามอย่างแปลกใจและไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมเจ้าต้องทำเพื่อข้าขนาดนี้ ทั้งๆที่ข้าทอดทิ้งเจ้ามาหลายสิบปี ไม่เคยสนใจใยดีเจ้ามาช้านาน แล้วเหตุใดเจ้ายังดีกับข้าเช่นนี้อีก พระมเหสีองค์ที่หนึ่งยิ้มน้อยๆก่อนทูลตอบพระราชาว่า ก็เพราะพระองค์คือพระสวามีของหม่อมฉัน และพระองค์ก็คือยอดดวงใจของหม่อมฉันด้วย ดังนั้นเมื่อดวงใจของหม่อมฉันเดินทางไปที่ใด หม่อมฉันก็ย่อมต้องเดินทางติดตามไปที่นั้น หาไม่แล้ว หม่อมฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรล่ะเพคะ พระราชาทรงจับใจในคำตอบของพระมเหสีองค์ที่หนึ่งมาก ทั้งทั้งที่พระนางคือพระมเหสีที่พระองค์ทรงหลงลืมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่พระนางกลับไม่นึกเคืองโกรธ และยังคงจงรักภักดีต่อพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง ความดีของพระนางกำซาบเข้าไปในพระทัยของพระราชา ข้าช่างโง่เง่านัก ตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าละทิ้งคนที่รักข้ามากที่สุด ไปหลงไหลนางสามคน ซึ่งมีดีเพียงเปลือกนอก และไม่เคยรักข้าอย่างจริงใจเลย ก่อนตาย ข้าจะต้องทำสิ่งถูกต้องเพื่อพระมเหสีผู้ซื่อสัตย์สักครั้ง เมื่อทรงคิดได้ดังนั้น พระองค์ก็ตรัสแก่พระมเหสีองค์ที่หนึ่งว่า มเหสีของข้า บัดนี้ ข้ารู้ซึ้งแล้วว่าเจ้าต่างหากคือชายาผู้เหมาะสมกับตำแหน่งมเหสีที่แท้จริง จากนี้ไป หากข้าตาย เจ้าไม่ต้องตายตามข้าไปดอก แต่จงมีชีวิตอยู่เพื่อสั่งสอนพระโอรสของเราทั้งสอง ให้ครองราชบัลลังก์ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม และนำความสงบสุขมาสู่บ้านเมือง สอนให้เขาเป็นพระราชาผู้อ่อนโยน อย่าให้เหมือนข้าที่ฝักใฝ่แต่ความยิ่งใหญ่และหลงไหลในอำนาจ แต่ต้องมาตายอย่างน่าเศร้า และไม่อาจนำสิ่งที่พยายามไขว่คว้ามาตลอดชีวิต ติดตัวไปได้เลยแม้แต่สิ่งเดียว ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้าเลย มเหสีที่รักของข้า ก่อนสิ้นพระทัย พระราชาได้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งพระโอรสที่ประสูติจากพระมเหสีองค์ที่หนึ่งให้เป็นพระราชาพระองค์ต่อไป และแต่งตั้งให้พระมเหสีองค์ที่หนึ่งเป็นพระอัครมเหสี ช่วยพระโอรส ปกครองบ้านเมืองให้มีความสุขตามพระประสงค์ของพระราชาสืบไป เธอทั้งหลาย คนเราก็เหมือนพระราชาพระองค์นี้ เรายอมทำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรมเพื่อยอดเงินมากมายในบัญชี แล้วเราก็ต้องมอบเงินมากมายที่เราหาได้ให้แก่ผู้รักษาโรคของเรา เราต้องการบ้านหลังใหญ่ ทั้งๆที่มีคนอยู่ในบ้านเพียงไม่กี่คน เราต้องการรถยนต์หรูหราราคาแพง ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เราใช้เวลาอยู่กับร่างกายและยึดติดกับสิ่งของเงินทองเหล่านี้ เราอยากได้นั่นได้นี่ไม่เคยพอ แต่เมื่อสิ้นลมหายใจ ทุกอย่างก็ไม่ใช่ของเราอีก ในโลกหลังความตาย ไม่เคยมีใครนำอะไรติดตัวไปได้ ไม่ว่าจะเป็นพระราชา หรือว่ายาจก ทุกคนมีความเท่าเทียมกันเมื่อสิ้นลมหายใจ แม้แต่ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของเราก็เช่นกัน ถึงจะรักเรามากแค่ไหน เขาก็ตามไปส่งเราเพียงแค่หลุมฝังศพเท่านั้น แม้แต่ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของเราก็เช่นกัน ถึงจะรักเรามากแค่ไหน เขาก็ตามไปส่งเราได้เพียงแค่หลุมฝังศพเท่านั้น บางครั้ง เธออาจต้องคิดให้มากหน่อยว่า สิ่งต่างๆที่เธอทำอยู่ทุกวันนี้ เธอทำไปเพราะอะไร และต้องทำเพื่อสิ่งใด เธอคิดว่าเธอมีความสุขจริงหรือไม่กับสิ่งที่เธอทำ และสิ่งนั้นจะทำให้เธอมีความสุขตลอดไปจริงๆหรือเปล่า เพราะหลายครั้งทีเดียวที่ความสุขอันแท้จริงมิต้องแลกมาด้วยการขนขวายจนเกินตัว บางครั้งความสุขอาจอยู่ใกล้ๆเธอนี่เอง เพียงแต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ ความสุขใกล้ตัวเป็นอะไรที่มักถูกมองข้ามเสมอในสังคมวัตถุนิยม
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ